แอวลันปัดลันปัดลันปัด แอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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 แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลัน
เอียงวะ เอียงวะ อย่าหาทำ เอียงวะ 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 อย่าหาทำ เอียงวะ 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 อย่าหาทำ เอียงวะ
วัดคือห้อก็หมอ
ตกอายเขาได้
เออลบถิ่มเด้อแต่มันตกอ้าว
เนาะ
มันบ่ฮอ กระสอบมันยัง ลูกค้าแอคซ่าอยู่
ถ่ายข้างหน้าสิ
ไม่ได้เอาข้างๆ
เนี่ยข้างหน้าเนี่ยจะได้เห็นหน้าผู้หญิงผู้ชายรับ
โอ้เขาก็สิบอกอยู่หรอก เขาสิเขียนในขอความมันอยู่หรอก
นี่คือผู้หญิงรับนะครับ อธิบายให้อธิบายให้
เขียนอะไรบ้างสิถึงจะไม่บอกให้จอย
หวานเจี๊ยบ เรียกแม่หน่อย เรียกมึงเลย
เรียกเหรอ เรียกอะไรไม่ผู้เรียกอีก
หวานเหรอ
หวานเหรอวะ
ไม่เอาน้ำนี่จะ
โอ้ ต้นนี้มันสิได้เป็น100 โลต้น ไม่เอาน้ำนี้ เอาน้ำไหน
พอแล้วมั้งเหลือไว้หน่อย เลี้ยงต้นหนึ่ง
นี่สามหน่วยไต่นี่
เอ้า
อ้าว
เอาละ
รุดกระสอบนะแม่โอ้ หลุดด้วยแจ๋วแจ๋วแจ๋ว